ทำไมต้องจับทางฟั่น แล้วรถม้ามาจากไหน
แต่เท้าถังเขตหวงห้ามนะครับ
หวงบ้าอะไรล่ะข้าไม่ได้มาครั้งแรกสักหน่อย
พี่ใหญ่ข้าห้ามเขาไม่ทันน่ะ
ไปเถอะ
สุยโจไอ้คนเลว โม่แป้งเสร็จข้าลาฮะ เสร็จศึกข้าขุนพล สวดมนต์เสร็จตีพระถามหน่อยคดีนี้ข้ามีส่วนร่วมไหมข้าให้เบาะแสไปเท่าไหร่ เจ้าแกล้งข้าแล้วกี่ครั้งข้าทำบุญบูชาโทษเจ้าสนองคุณด้วยโทษเหรอ ฮะ เห็นแก่ที่เจ้าเอาตะเกียบมาคืน ยกโทษให้ก็ได้
ทำงานได้หรือยัง
นี่
มาพอดี กำลังจะสารภาพ ทนมาสี่ชั่วยาม ถือว่าแกร่งใช้ได้
องครักษ์เสื้อแพรสมคำร่ำลือ
แม้พวกเราชื่อเสียงไม่ดี แต่ยามทำคดีก็มีประสิทธิภาพเทียบกับศาลสุดเทียน
เดี๋ยว พอแล้วทำงานเถอะ พูดภาษาฮั่นได้ไหม
ได้
ทำร้ายข้าทำไม
หลินเฉาตงจ้างข้า ให้ทำ
หลินเฉาโต